สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมเดินทางออกจากบริเวณแยกราชเทวี ถนนพญาไทแต่กับถนนเพชรบุรี ก็จะมุ่งหน้าไปแถวจตุจักรนะครับ โดยใช้เส้นทางถนนพญาไทและก็ถนนพหลโยธิน ยังไงก็ชวนเพื่อนๆนะครับ พามาชมบรรยากาศตามเส้นทางที่ผมเดินทาง วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ หรือว่า 16 นาฬิกา การจราจรก็มีการติดขัดบ้างนะครับ ตามสัญญาณไฟ ตั้งแต่ช่วงมีการคลายล็อกนะครับ การจราจรก็ค่อนข้างจะมีรถหนาแน่นขึ้น แต่ว่ายังไม่เต็มที่นะ แต่ว่าหนาแน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ ที่ตอนที่ห้างปิด ตอนนี้ก็เป็นแยกพญาไทนะครับ ซ้ายมือก็ไปถนนศรีอยุธยา ก็เดินทางออกมาจากแยกพญาไท ด้านหน้าของผมก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ รู้สึกว่าตอนตรงนี้รถจะติดขัดนะครับ ผมดูว่าด้านหน้ารู้สึกว่าจะมีด่านมีเจ้าหน้าที่ ก็กั้นกรวยไว้นะครับ เหลือ1ช่องจราจร เท่าที่มอง ก็เป็นด่านความมั่นคง สวัสดีครับผู้กองชัยโย นะ ผู้กองชัยโยนี่เขาก็เป็น ผู้กองที่ อยู่ในภาพยนตร์เก่าๆนะครับภาพยนตร์สมัยก่อนนี้ เขาก็จะปลอมตัวเข้าไปในหมู่บ้าน แล้วก็จะเตะต่อยเก่งนะครับแต่ว่าตอนจบเนี่ยเขาก็จะเฉลยตัวว่าเขาเป็นผู้กอง มาจากหน่วยสืบราชการลับอะไรประมาณนี้ ก็เป็นหนังไทยเก่าๆนะครับที่ ผมเคยดูสมัย เด็กๆ ก็มาถึงสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ คลิปนี้ก็จะมีการเดินทางนะครับไปตามเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆกับเส้นสุขุมวิท แต่ตอนนี้จะเป็นเส้นพญาไทแล้วก็ พหลโยธินตอนนี้ผม เข้ามาที่วงเวียน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อนุสาวรีย์ชัยเนี่ยก็จะมีที่ โด่งดังอย่างหนึ่งที่คนรู้จักก็คือก๋วยเตี๋ยวกันนะ มักจะมีคนพูดถึงนะครับก๋วยเตี๋ยวอนุสาวรีย์ชัย ก็ออกจากวงเวียนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนพหลโยธิน ผมก็ลอดใต้ทางพิเศษศรีรัตน์ นะครับอยู่ด้านบนนะครับทางพิเศษศรีรัตน์ ซ้ายมือผมก็เป็นโรงพยาบาลพญาไท2บริเวณที่ผมขี่รถมานะครับตั้งแต่พญาไท มาถึงถนนพหลโยธินนะครับบริเวณนี้ก็มีการนำสายไฟสายสื่อสารลงดินนะครับไปหลายปีแล้วตรงนี้ นอกจากนำสายไฟลงดินแล้วก็มีการปรับนะครับ ทางเท้าแล้วก็ภูมิทัศน์ ก็ผ่านมานะครับตรงนี้ก็เป็นสถานีสนามเป้า สนามเป้าเนี่ยเมื่อก่อนนี่ก็มี เขาเรียกว่ามี จัดรายการ ดนตรี ก็อยู่ ตรงเนี้ยนะททบ.5นะครับรายการโลกดนตรี ก็จัดที่สนามเป้าเนี่ย ก็มี ประชาชนทั่วไปนะครับก็เดินทางมาดูดนตรีกันเยอะเมื่อก่อน ก็มีช่วงประมาณวันเสาร์ ด้านหน้าก็เป็น BTS สถานีอารี การจราจรก็ยังถือว่ายังดีนะครับ ในช่วงวันจันทร์ ในเวลา 4 โมงตอนนี้ก็เป็น บ่าย 4 โมงกว่าๆนะครับน่าจะสัก 16:15 น.ถือว่ายัง คล่องตัว ถ้าเป็นเวลา 5 โมงลงไปเนี่ยก็เริ่มจะติดขัดนะครับ ด้านขวานะครับเป็นจุดก่อสร้างสถานีเสนานุรมนะ ก็ตอนนี้ก็เงียบไปเลยนะครับเงียบไปเลย เขาก็ทำต่อหม้อไว้นะ สำหรับติดตั้งคานนะคานขวาง ที่จะทำสถานี ตรงเส้นหลุยนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ เสาก็จะเป็น ข้อๆเตรียมที่จะติดตั้งคานนะครับก็ทำไว้เผื่อ ที่จะมีการทำสถานีในอนาคต ก็จะมีตรงเสนาร่วมเนี่ยแล้วก็ตรงแถวเส้นหลุย ตอนนี้เส้นหลุยก็ ทำเป็นสถานีไปแล้ว ก็อยู่ที่ ความเจริญเติบโต แล้วก็อยู่ที่ คนช่วยลงทุนด้วย เพราะการสร้างสถานีก็ใช้เงินเยอะนะครับ วันนี้ผมก็ผ่านแยกสะพานควาย ซ้ายมือก็มีการก่อสร้างนะก็ทุบรื้อไปครับเมอร์รี่คิง จากศูนย์การค้าเมอร์รี่คิงสะพานควายกลายเป็นเดอะไลฟ์ เมอร์รี่คิงตรงสะพานควายเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น ที่ที่สองนะครับ ที่ที่หนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ตรงวังบุรพานะ เริ่มแรกเลยอยู่วังบุรพา มาถึงนะครับตรงนี้เป็นสถานีสะพานควาย ก็ถือว่าคล่องตัวนะครับการจราจรในช่วงนี้ จากแถวราชเทวีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะมุ่งหน้านะครับไปทาง แยกกำแพงเพชรจตุจักรก็ถือว่าดีเลยทีเดียว วันนี้วันจันทร์นะครับท่านใดจะเดินทางนะด้วยถนนพหลโยธินนะครับไม่ว่าจะฝั่งไปกลับ ในช่วงเวลาประมาณสัก4 โมงนะครับ 3-4 โมงก็ยังโอเคอยู่นะ แต่5 โมงเย็นลงไปนะครับก็อาจจะติดขัดบ้างมากกว่านี้อันนี้ก็ติดตามสัญญาณไฟนิดหน่อย ก็นำมาฝากกันนะครับผมถึงแล้วแยกกำแพงเพชร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ